9.4 ลิตรนะครับ ได้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีก 1.6 ลิตร ถ้าเราเติมเต็มถังเนี่ยขีดแรกเนี่ยจะลดลงช้าลงกว่าปกติ ถังน้ำมันเดิม CRF300L นะครับ เป็นถังเหล็กน้ำหนักอยู่ที่เกือบ 3 กิโลนะครับ ส่วนถังน้ำมันพลาสติกแต่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโลพอดีนะครับ ใช้มือกดด้านล่างนะ แล้วก็ต้องเอาตัวนี้ออกมานะครับ ติดตั้งใส่กับถังพลาสติกนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยละ นี่นะ นี่ฮะ สำหรับท่านที่ติดตั้งกาบหม้อน้ำของยาโมโตอยู่นะครับ จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้ทำการเจียให้เรียบแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปโดนถังนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่เจียนะครับ ก็เป็นการป้องกันไว้ไม่ให้โดนถังน้ำมันของเรานะครับ หลังจากใส่ปลั๊กตัวนี้ให้ครบแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ เป็นแค่สายระบายนะครับ ปล่อยไว้เฉยๆก็ได้ นี่นะฮะ ตัวนี้มีน็อตตัวผู้นะครับ นี่1ตัวแล้วก็แหวน1ตัวแล้วก็บูท1ตัวนะครับ ใส่ตรงด้านหน้านะครับนี่ สองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวยึดเบาะนะครับ ใส่ตรงกลางตรงนี้ ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นไปนะครับ ตรงนี้ให้ใส่ยางแบบนี้ นะครับแหวนสีดำกับน็อตตัวผู้นะครับใช้ของเดิม ก็มันจะมีแหวนเนี่ยแหวนตัวนี้ใช้ของที่เขาให้มานะครับ ฝั่งนี้กลัวไฟเลี้ยวจะติดก็ดันไฟเลี้ยวไปด้านหน้าอีกนิดนึง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ด้านบนก็จะมีสูงขึ้นมานิดหน่อย นี้เติมน้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ สตาร์ท ปกตินะครับ ตัววัดน้ำมันก็วัดปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราเติมเต็มถังเนี่ยขีดแรกเนี่ยจะลดลงช้าลงกว่าปกติ นะครับ เพราะว่าถังมันเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะครับ